การปลูกฝังลูกให้รู้จักและเข้าใจอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เราก็ต้องปลูกฝังว่าอาหารเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังจะมีความสำคัญในเรื่องของการทำให้เสริมความสูงบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์นะคะ อาหารเนี่ยก็จะมีหลากหลายเนาะ มีห้าหมู่ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ซึ่งแบบโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมถั่วนะคะ หรือว่าผักผลไม้ที่เต็มไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยก็จะบำรุงกระดูกนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็ช่วยเพิ่มความสูงนะคะ และที่สำคัญก็ยังบำรุงสมองให้แก่น้องๆด้วยค่ะ จะทำให้น้องเนี่ยฉลาดแล้วก็มีความจำที่ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้เราก็ควรที่จะต้องให้ลูกเข้าใจนะคะ ว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้เขาเจริญเติบโต แล้วก็ควรที่จะต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยผ่านการเล่นหรือว่าการเล่านิทานนะคะ การทำให้ดูเป็นแบบอย่างค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทานอาหารให้ครบหมู่ทานผักผลไม้ให้ลูกดูนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นแบบอย่างให้แก่น้องๆนะคะ ในการที่จะแบบเอออยากจะทานอาหารให้ได้ครบส่วนครบหมู่เนาะ และเราก็ควรที่จะพูดคุยเล่าถึงประโยชน์ของอาหารแต่ละชนิดเนี่ยให้น้องฟังบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการให้เด็กเนี่ยรู้จักปลูกฝังถึงคุณค่าของอาหารแต่ละชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการดื่มนมทำให้แข็งแรง กินผัก กินผักทำให้ไม่ป่วยบ่อยเป็นต้นค่ะ